คุณรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งหรือเปล่าคะ คนธรรมดาธรรมดาที่ก็ไม่รู้สึกแตกต่างหรือพิเศษไปกว่าใครๆ บางคนค่ะที่เขามีชีวิตสวยหรูเหมือนในโซเชียลต่างๆ อย่างเช่น Instagram นะคะ หรือคนที่ประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุน้อยๆ แบบใน YouTube ต่างๆ เป็นยูทูบเบอร์ หรือใกล้ตัวเข้ามาหน่อยค่ะ อย่างเพื่อนรอบๆตัวเราที่เขาดูมีชีวิตที่แฮปปี้แล้วก็ลงตัวกว่าเราเยอะเลย บางคนก็ไปทานอาหารร้านหรูๆบ่อยจัง บางคนเขาก็ได้เลื่อนขั้นเป็นใหญ่เป็นโตแล้ว กลับมาที่เราค่ะ บางทีมันก็ปฏิเสธไม่ได้นะ ที่จะมีความน้อยใจ หรือความเศร้าเล็กๆแวบมา แต่ในบางจังหวะค่ะ ก็เป็นแรงผลักดันให้เรารู้สึกว่าเราก็ต้องดีกว่านี้ แต่บางครั้งค่ะก็คิดจนเหนื่อย เปลืองพลังงาน จนติดกับดักความคิดตัวเอง ทำให้ไม่กล้าพอที่จะปลดปล่อยมันไปสักที คลิปนี้ค่ะ เลยจะพาคุณออกจากความรู้สึกนี้ แล้วเปิดรับความรู้สึกใหม่ๆไปด้วยกันค่ะ คือก็ต้องเล่าก่อนว่าคนธรรมดาธรรมดากับคนพิเศษเนี่ยแตกต่างกันอย่างไรนะคะ โอเค พออยากให้ลองหยุดความคิดทั้งหมดเมื่อสักครู่นี้ก่อนค่ะ นั่งลงก่อนแล้วเปิดใจฟังสบายๆ คุณกับพลอยนะคะ เราสองคนเนี่ยก็คือคนธรรมดาธรรมดาคนนึงค่ะ ที่ก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษเหมือนๆกัน แต่รู้ไหมคะว่าคนแบบพวกเราเนี่ยก็มีความสำคัญไม่แพ้คนพิเศษเลย ก็เดี๋ยวจะหาว่าคิดไปเองนะคะ จริงๆก็มีนักจิตวิทยาอยู่ท่านหนึ่งค่ะ เขาชื่อคุณพอไว้ ก็เป็นนักจิตวิทยาจากสหรัฐอเมริกานะคะ ก็ได้ให้คำอธิบายถึงคนที่มีความสามารถกลางๆ หรือคนธรรมดาธรรมดาไว้ว่า ให้เราลองจินตนาการนะคะ ถึงโครงสร้างการทำงานแบบเป็นเส้นโค้งดูค่ะ แล้วบนเส้นโค้งนั้นนะคะ ก็มีทุกคนในทีมที่กระจายตัวกันอยู่บนเส้นโค้ง ซึ่งคุณลองจินตนาการดูนะคะว่า ถ้าขาดคนสักคนหนึ่งไป เส้นโค้งก็ไม่สามารถเรียงต่อไปจนถึงจุดสิ้นสุดได้ แล้วทีนี้ค่ะ คุณพอเขาก็เลยสรุปไว้ว่า ความสำเร็จจึงไม่ได้เกิดจากคนเก่งเพียงไม่กี่คนเท่านั้น แต่คนธรรมดาธรรมดาที่มีความสามารถกลางๆ ก็เป็นส่วนสำคัญที่จะพาทีมเข้าใกล้ความสำเร็จได้เหมือนกันค่ะ ก็เหมือนกับภาพจิ๊กซอว์สักภาพหนึ่งที่ถ้าขาดไปสักชิ้น ภาพนั้นก็ไม่สมบูรณ์ ถูกต้องไหมคะ หรือเหมือนกับทีมฟุตบอลค่ะ ที่แม้ว่าคนดูจะให้ความสนใจไปที่ดาวเด่นอย่างคนทำประตูมากกว่าก็ตาม แต่ทีมฟุตบอลก็ต้องมีคนครบทุกตำแหน่ง เพื่อรับลูกส่งลูกไปให้คนเตะเข้าโกลให้ได้ ใช่ไหมคะ อ่า คุณเริ่มรู้สึกไหมคะว่าการเป็นคนธรรมดาธรรมดาเนี่ยก็เริ่มไม่ธรรมดาแล้ว ใช่ไหมล่ะคะ พูดถึงคนพิเศษกันบ้างนะคะ คนพิเศษพิเศษนะคะ ที่เขามีชีวิตดูดีเนี่ย จริงๆแล้วนะคะ เขาก็ไม่ได้มีแต่มุมแฮปปี้อย่างเดียวนะ เพราะคนพิเศษที่เขาถึงจุดที่เรียกว่าประสบความสำเร็จมากๆเนี่ยนะคะ แล้วเขามีคนยอมรับเยอะๆ รู้ไหมคะว่า นอกจากความชื่นชมยินดีแล้วค่ะ เขายังต้องเจอกับอะไรบ้าง สิ่งที่เขาต้องเจอค่ะ มันคือความคาดหวังจากทั้งตัวของเขาเองและคนรอบข้างค่ะ และเมื่อไหร่นะคะ ที่เขาไม่สามารถที่จะไปถึงจุดความสำเร็จเดิมๆของตัวเอง เขาก็จะเริ่มเกิดความไม่สบายใจ ทุกข์ใจ ถึงจนแบบหวาดกลัวก็มีนะคะ และเริ่มกลับมาตั้งคำถามและสงสัยในความสามารถของตัวเองค่ะ และยิ่งเขาตกอันดับเร็วเท่าไหร่นะคะ เขาก็ยิ่งจะสร้างบาดแผลให้ร้าวลึกไว้ในใจของตัวเองเท่านั้นค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ เริ่มรู้สึกแล้วใช่ไหมคะว่าคนธรรมดาธรรมดาแบบเราเนี่ยก็ดีอยู่แล้วนะคะ ทีนี้ค่ะวันนี้พลอยก็มีนิทานเรื่องหนึ่งนะคะ ชื่อว่ากบฟุ้งซ่าน ก็เป็นเรื่องที่พลอยชอบมากนะคะ เป็นเรื่องราวที่เรียกว่าโดนกับเรื่องราวที่เราได้พูดคุยกันในวันนี้มากๆเลยทีเดียวค่ะ ก็มีกบฟุ้งซ่านอยู่ตัวหนึ่งนะคะ ในทุกๆเช้าค่ะ มันจะมานั่งดูพระออกบิณฑบาตเป็นประจำค่ะ พอพระมาถึงวัดเพื่อฉันภัตตาหารเช้า กบตัวนี้ก็จะนึกในใจว่า อยากเกิดเป็นพระจัง ถ้าได้เป็นพระก็น่าจะดี เพราะมีคนถวายอาหารให้ฉันทุกวัน และหลังจากนั้นค่ะ เมื่อพระฉันเสร็จนะคะ ท่านก็จะนำอาหารที่เหลือมากมายไปให้เด็กวัดกินต่อค่ะ เด็กวัดก็กินอาหารกันอย่างเอร็ดอร่อย กบก็ยังเห็นว่า โอ้ เด็กวัดหลายคนเนี่ยตื่นสายได้นะ ไม่ต้องเดินตามพระออกไปบิณฑบาตแต่เช้า โอ้ ดูสบายกว่าเยอะเลย เราอยากเกิดเป็นเด็กวัดแทน เพราะว่าดูท่าจะสบายกว่าเยอะนะคะ เมื่อเด็กวัดกินอาหารเสร็จ ก็โกยอาหารที่เหลือค่ะ ให้หมาวัดกิน แล้วเด็กวัดก็ไปช่วยกันล้างจานนะคะ ถึงตอนนี้ค่ะ กบก็เปลี่ยนใจอีกนะคะ อยากเกิดเป็นหมาวัดแทน เพราะว่าจานก็ไม่ต้องล้าง สบายกว่าเด็กวัดอีก พวกหมาวัดนะคะ เมื่อกินเสร็จเนี่ย ก็ไปทำหน้าที่เฝ้าวัดคอยเห่าคนแปลกหน้า อาหารที่เหลือต่อจากพวกหมาวัดทั้งหลายนะคะ ก็จะมีแมลงวันเนี่ยบินมาตอม แล้วก็กินอาหารต่อจากหมาวัด มาถึงตอนนี้ค่ะ กบก็เปลี่ยนใจอีกครั้ง คิดว่าถ้าได้เกิดเป็นแมลงวันเนี่ยน่าจะสบายที่สุดแล้ว เพราะไม่ต้องทำอะไรเลย แถมยังมีอาหารให้กินไม่มีหมดอีกด้วยค่ะ ระหว่างกบกำลังคิดเพลินๆอยู่นั่นเอง ก็เหลือบไปเห็นแมลงวันตัวหนึ่งที่บินผ่านมา แผลบ กบก็ได้กินแมลงวันไปอย่างรวดเร็ว ทันใดนั้นเองค่ะ กบก็เลยได้พบว่า อ๋อ เป็นตัวเรานี่แหละ ดีที่สุดแล้ว คุณเห็นไหมคะว่าความคิดของเราในบางครั้งเนี่ย ก็ไม่ได้ต่างจากความคิดของกบฟุ้งซ่านเลยนะ บ่อยครั้งค่ะที่เรามักจะเป็นทุกข์ด้วยเหตุผลที่เราไม่พอใจในสิ่งที่เรามี เราชอบเปรียบเทียบตนเองกับคนอื่น มันเหมือนกับว่าบ่อยๆครั้งที่เราเป็นทุกข์ก็เพราะเราส่งความคิดออกไปข้างนอกตลอดเลย และถ้าคุณส่งความคิดออกไปหาสิ่งภายนอกบ่อยแค่ไหน มันก็เท่ากับว่าคุณส่งความสบายใจเอาไปฝากไว้กับสิ่งภายนอกมากเท่านั้น และในที่สุดค่ะ คุณก็อาจจะไม่ได้สัมผัสกับความสุขที่แท้จริง หากคุณไม่รู้จักที่จะยอมรับทั้งด้านดีและด้านไม่ดีของตัวเอง หรือที่เราเรียกง่ายๆว่าการยอมรับความจริงค่ะ และคุณรู้ไหมคะว่า เมื่อเรายอมรับความธรรมดาของตัวเองได้เมื่อไหร่นะ ความพิเศษเนี่ยมันก็ได้เกิดขึ้นในใจของคุณแล้วค่ะ การค่อยๆไปอย่างช้าๆ การโฟกัส แค่ตัวเองมากกว่าคนรอบข้างเนี่ย จะช่วยให้เกิดความสมดุลในชีวิตได้ค่ะ นิ้วมือของคนเรานะคะยังไม่เท่ากัน ท้องฟ้าในแต่ฤดูก็มีความสวยงามและน่ากลัวเป็นธรรมดาค่ะ ชีวิตเราก็เช่นกัน เรามีฟังก์ชันการเติบโตตามสไตล์แต่ละคนที่ไม่เหมือนกัน และนี่มันก็คือความธรรมดาธรรมดาที่พิเศษในตัวคุณค่ะพลอยก็ขอเป็นกำลังใจนะคะ ให้กับคนธรรมดาทุกๆคนได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข และมีคุณค่าตามแบบฉบับของตัวคุณในทุกๆวันนะคะ ขอบคุณคนธรรมดาที่พิเศษทุกคนค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ